สัญญาณแบงก์สหรัฐนะครับหรือว่าธนาคารของสหรัฐล้มเนี่ยนะครับนะเกิดขึ้นมา 3 ธนาคารละนะก็คือมีธนาคารแรกนะครับเกิดขึ้นเมื่อสักประมาณนะเดือน 2 เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ถัดมาก็เป็นธนาคาร ที่ชื่อว่า SVB เนี่ยนะครับนะ Silicon Valley Bank นะครับแล้วก็อีกธนาคารหนึ่งนะชื่อว่า Signature ก็เกิดการล้มติดๆกันนะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนนะถึงความเปราะบางนะครับทางเศรษฐกิจการเงินของสหรัฐนะครับที่มาจากนโยบายการตึงตัวนะครับทางการเงินนะตึงตัวทางนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนั่นเองนะคือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับเพื่อจะฆ่าเงินเฟ้อนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยก็คืออันนี้เป็นสัญญาณ นะว่าแบงก์ SVB สหรัฐล้มเนี่ย นะครับคำถามคือนะสิ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นผลกระทบโดมิโนหรือเปล่า นะซึ่งโดยส่วนตัวผมมองนะครับว่ามันไม่น่าจะเป็นผลกระทบโดมิโนในเชิงของว่าธนาคารนี้ล้มแล้วจะไปดึงธนาคารนั้นธนาคารนู้นล้มเนี่ย ผมมองว่าไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับแต่มันเป็นสัญญาณเตือน มันสัญญาณแบงก์ SVB สหรัฐล้มเนี่ย มันเตือนว่านะมันมีความเปราะบางนะอยู่ในเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับในขณะนี้ ในปี 2023 นั่นเองนะครับถึงแม้ว่าบรรดาธนาคารกลางเนี่ยนะครับจะสามารถสกัดกั้นนะครับการล้มของธนาคารนะรายย่อยก็ตามเนี่ยแต่มันเป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าบนเส้นทางนะของธนาคารกลางต่างๆที่เดินไปที่จะฆ่าเงินเฟ้อเนี่ยนะมันมีความเปราะบางนั่นเองนะผมมองว่าสัญญาณแบงก์สหรัฐล้ม 3 แห่งเนี่ยนะล่าสุดก็ SVB นะ Silicon Valley Bank แล้วก็ Signature Bank เนี่ยนะครับ มันเป็นสัญญาณเตือนนะถึงความเปราะบางนะครับของเศรษฐกิจการเงินสหรัฐและของโลกในขณะนี้นะครับในปี 2023 ซึ่งผมว่าได้ชี้ให้เห็นมาในหลายคลิปหลายสัปดาห์หลายเดือนแล้วก็นับปีนะครับว่าความเปราะบางนี้มีอะไรบ้าง ก็คือประการแรกนะครับเงินเฟ้อนะที่ยังสูงอยู่และสุ่มเสี่ยงว่ามันจะ สูงต่อไปหรือไม่นะลงยากนะครับหรือว่าจะกลับมา ดีดตัวสูงขึ้นรอบใหม่ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของเงินเฟ้อที่สูงในขณะนี้ที่เกิดขึ้นมาในหลายทศวรรษเนี่ยนะทำให้ธนาคารกลางนะครับต้องสู้กับเงินเฟ้อตัวนี้ต้องฆ่าเงินเฟ้อตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นสัญญาณขณะนี้ก็คือเงินเฟ้อเนี่ยมันเริ่มลงก็จริง แต่มันลงแบบอืดๆนะลงแบบยืดยาดนะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยผมมองว่าเหมือนหมอจ่ายยานะครับจ่ายยาเนี่ยแต่ว่ามันเริ่มที่จะมีอาการดื้อยานั่นเองนะคือพูดง่ายๆคือเงินเฟ้อสหรัฐเงินเฟ้อในยุโรปเงินเฟ้อในหลายประเทศเนี่ยนะน่าจะลักษณะเขาเรียกว่าลงยากมันดื้อยานะครับมันมีความเหนียวมีความหนึบอยู่พอสมควรทีเดียวเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าในปี 2023 เนี่ยบรรดาธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกเนี่ย ยังคงทิศทางนะครับของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อไป แต่จะปรับแบบแรงนะครับปรับแบบแข็งกร้าวหรือจะปรับแบบชะลอเนี่ยแต่อย่างไรนะครับทิศทางก็น่าจะปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อไปไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยถ้าเงินเฟ้อนี้ฆ่าไม่ตายมันไม่ยอมลงนะครับนะแล้วมันส่งผลให้เงินเฟ้อนี้กลายเป็นถาวรนะครับแล้วก็ยึดหัวหาดเนี่ย นะมันก็อันตรายเพราะฉะนั้นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยก็แน่นอนครับมันส่งผลให้เศรษฐกิจนะชะลอตัวและสุ่มเสี่ยงที่จะถดถอยด้วยนะซึ่งจะเกิดขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าบรรดาธนาคารกลางเนี่ยนะเขาคาดการไว้แล้วนะว่าการตึงตัวทางการเงินเนี่ยนะครับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันจะสุ่มเสี่ยงต่อการถดถอยนะครับซึ่งการถดถอยมันก็นำมาซึ่งการหดตัวของเศรษฐกิจนะทำให้ธุรกิจต่างๆนะเขาเรียกว่าเล็กลงก็จะมีการ lay off ปลดคนเอาพนักงานออกนะครับก็จะส่งผลกระทบนะถึงเขาเรียกว่าคนทำงานนั่นแหละนะชนชั้นกลางชนชั้นล่างส่วนใหญ่นะครับซึ่งสภาวะอย่างนี้นะซึ่งเงินเฟ้อก็ยังสูงอยู่และจะขึ้นก็ได้แล้วก็เศรษฐกิจสุ่มเสี่ยงถดถอยเนี่ยเขาเรียกว่าสภาวะ stagflation ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นในทศวรรษ 1980 นะครับในสหรัฐอเมริกาและส่งผลกระทบไปทั่วโลกวันขณะนี้เนี่ยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดธนาคารกลางและธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ทั่วโลกเนี่ย ก็เรียกว่าพยายามจะเอาเศรษฐกิจเนี่ยลงจอดนั่นหมายถึงว่าเอาเงินเฟ้อให้ลงมาสู่เป้าหมายด้วยแล้วก็เศรษฐกิจก็ชะลอตัวนะครับลงจอดได้เหมาะสมด้วยแต่ เกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันนะครับถ้าลงจอดนะชะลอเศรษฐกิจเนี่ยมันลงแรงเกินไปก็เรียกว่า hard landing นะครับไม่สามารถลงจอดแบบราบรื่นนะ soft landing ก็จะเกิดการ hard landing ก็คือลงแบบกระแทก เกิดเศรษฐกิจถดถอยที่รุนแรงนะครับหรือว่าคุมเงินเฟ้อไม่สำเร็จนะทำให้เกิดการแกว่งตัวนะครับในขณะที่ประชาชนที่ถูกผลกระทบนะครับจากอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นมีการ lay off คนนะมีการปิดกิจการเนี่ยนะก็จะส่งผลให้ใครที่มีหนี้สินเยอะๆนะครับไม่สามารถจะ balance มันได้นะก็จะถูกหนี้สินเนี่ยนะล้มทับ นะครับก็บาดเจ็บต่อไปอีกนะนี่คือสิ่งที่สอนให้เห็นนะครับถึงความเปราะบางนะครับของเศรษฐกิจการเงินโลกนะในปีนี้ 2023 นะครับซึ่งถ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นตามที่ผมบอกมาเนี่ยมันก็เหมือนกับเราเล่นเขาเรียกว่า roller coaster นะรถไฟเหาะตีลังกาพลิกกลับไปกลับมานะก็มีทั้งสภาวะเศรษฐกิจฝืดเงินฝืดนะเราพลิกกลับเป็นเงินเฟ้อนะครับเดี๋ยวก็พลิกกลับเป็นเศรษฐกิจฝืดเศรษฐกิจถดถอยอีกนะพลิกกลับไปกลับมามันหัวใจสำคัญจึงอยู่ที่การเตรียมตัวนะครับในสิ่งต่างๆที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะการที่นะสัญญาณแบงค์ SVB สหรัฐล้มเนี่ยก็ เรียกว่าเป็นคำเตือนแล้วกันนะครับว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยกำลังเปราะบางนะครับในปี 2023 เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวก็ต้องให้ได้โชค 3 ชั้นที่ผมเล่าให้ฟังนะครับนะเพื่อการรับมือสภาวะความผันผวนความไม่แน่นอนเช่นนี้นะคือ1นะครับพยายามนะลดหนี้สินหรือไม่มีหนี้สินเลยนะดีที่สุดนะนี่คือโชคชั้นที่1นะใครสามารถทำได้นะครับนะคือปลดตัวเองออกจากภาระหนี้สินให้ได้นะครับลดหนี้สินของตัวเองให้ได้นะครับมีสละนะท่านก็เรียกว่าโชคดีชั้นที่1นั่นเองนะ ส่วนโชคดีชั้นที่2เนี่ยนะก็คือว่านะในระหว่างสภาวะที่รถไฟเหาะตีลังกาเนี่ยนะตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับเศรษฐกิจเปราะบางทั้งหลายเนี่ยถ้าท่านมีเงินเก็บเงินออมนะครับนะในวันที่ฝนตกนะในวันที่เศรษฐกิจน่าห่วงเศรษฐกิจมีความเปราะบางนะทั่วโลกเช่นนี้นะครับถ้าท่านมีเงินเก็บเงินออมนะในวันที่ฝนตกนะท่านก็ถือว่าเป็นโชคชั้นที่2ส่วนโชคที่3ก็คือว่านะท่านยังมีงานการทำนะท่านขวนขวายนะการทำงานของท่านด้วยความภาคเพียรพยายามนะหมั่นพัฒนางานของท่านไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำให้เขาหรือว่าทำงานส่วนตัวนะครับนะท่านต้องมีความเพียรพยายามนะช่วงระยะเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนะต้องบอกว่ามันเหมือนกับภาระที่ท่านต้องสู้นะท่านจะจิตตกท้อถอยไม่ได้นะครับ ท่านต้องสู้นะฮะเพราะว่าสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่าเป็นไปได้นะครับในช่วง 2-3 ปีนี้นะมันเป็นช่วงของความยากลำบากเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะซึ่งผมเรียกว่าอาจจะเกิด Great Reset นะครับการปฏิรูปนะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะทางเศรษฐกิจการเงินนะครับของโลกทีเดียวนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับจากความเปราะบางนะที่เล่าสู่กันฟังมานับเป็นสัปดาห์นับเป็นหลายเดือนนับเป็นปีนะครับเพราะฉะนั้นในช่วง 2-3 ปีเนี่ยนะครับ 2023 ถึง 2025 นะ ผมบอกว่าให้เตรียมตัวรับมือนะครับกับช่วงภาวะยังเป็นขาลงอยู่นะเพราะฉะนั้นผมจึงเปิดสัมมนาออนไลน์นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะแต่ว่าก็บอกความหวังไว้ว่านะก็นับถึงปี 2025 เนี่ยนะก็จะกลับมาฟื้นนั่นแหละนะก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่า New Start นะครับหรือการเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องผ่านในช่วงเวลานะของความเปราะบางเศรษฐกิจเช่นนี้ไปให้ได้นะครับดังนั้นนะครับสัญญาณแบงค์ SVB สหรัฐล้มเนี่ยนะคำถามคือเตือนผลกระทบโดมิโนไหม ผมเชื่อว่าจะไม่เกิดนะครับ แต่มันเป็นสัญญาณเตือนถึงความเปราะบางของเศรษฐกิจการเงินโลกในปี 2023 นี้นะครับ และผมเชื่อว่าวิกฤตรอบใหม่จะเกิดขึ้นอย่างไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ